สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนกับน้องเมย์ก็มาเที่ยวบ้านขวาวนะคะ
มา
วันนี้เราจะพาเข้ามาชมที่ไหนคะน้องเมย์
ค่ะ นิทรรศการวิถีชีวิตของชุมชนบ้านขวาวค่ะ
ของ ซึ่งส่วนมากของพวกเรานี่จะเป็นอะไรคะ
ก็จะมีผ้าไหมค่ะ ประคำแล้วก็เครื่องเงินต่างๆค่ะ
ใช่ แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ ศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับชนพื้น
ของชาวเขมรบ้าน่เราค่ะ
ใช ของชาวเขมรบ้านเราวันนี้นะคะน้องออยกับน้องเมย์ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เข้าไปที่ศูนย์เรียนรู้อำเภอขวาวของเรานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญเข้ามาด้านในเลยค่ะ
เชิญเข้ามาเลยค่ะ
โอเคค่ะน้องเมย์
จะเป็นรูปทำไม งั้น
น้องเมย์แนะนำอะไรก่อนคะแนะนำ
อันดับแรกนะคะ ก็เชิญ
กับข้าวพื้นเมืองนะคะกับข้าวพื้นเมืองของชนพื้นเผ่าเขมรเรานะคะก็จะมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็ขนมนี้ก็คือตั้งแต่น้องเมย์เคยทานไหมคะขนม
ทานค่ะ อร่อยมากค่ะ
อ่าทานตั้งแต่คะน้องเมย์
อันนี้การละเล่นเรือมกระนบติงตองค่ะ
ใช่การละเล่นเรือมกระนบติงตองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะชุดเรือมกระนบติงตองของเรานะคะ
เป็น เป็นเป็นท่าตั๊กแตนนะคะ
อ่า <laughs> เพราะว่าน้องเมย์ก็เคยน่าจะเคยรำอยู่เนาะตอนเด็กน้อย
นั่นค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ฝั่งนี้นะคะก็จะสืบเนื่องกันมานานแล้วซึ่งซึ่งซึ่งทางสุรินทร์เราเองเนี่ยจะรักษาประเพณีตรงนี้ไว้เพื่อที่จะให้คนที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้านเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมว่าเรามีการสืบทอดอะไรกันมาบ้างนะคะแล้วส่วนทางนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่า ทางนี้ก็จะเป็น อ่าทางนี้ก็คือจะเป็นชุดอัปสราเป็นนางรำนะคะ
ค่ะ เป็นนางรำอัปสรา
ซึ่ง ตัวน้องเองก็เคยรำอัปสรามาซึ่งเป็นอะไรที่งดงามมากเป็นศิลปะพื้นบ้านศิลปะขอมใช่ค่ะเป็นตำนานซึ่งอยากให้ผู้ชมที่มาเที่ยวสุรินทร์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมความสวยงามเกี่ยวกับการแต่งตัวการแต่งกายเสร็จแล้วก็
เป็นตำนาน
ส่วนทางนู้นก็จะเป็นเกี่ยวกับ การแต่งกาย
ประเพณีเป็นประเพณีแซีนดน
ประเพณ
แต่งงานหรือเปล่า
ประเพณีประเพณีการแต่งงานเกี่ยวกับการแต่งงานเลยค่ะส่วนส่วนทางนี้ก็คือส่วนผู้ชายนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่านุ่งสโรงซึ่งจะเป็นอะไรที่สืบสานกันมานานมากแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษเราเลยเสร็จแล้วก็ของผู้หญิงนี่คือจะเน้นผ้าโฮลนะคะผ้าโฮลประจำจังหวัดสุรินทร์ที่ สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็คือรุ่นไหนต่อรุ่นไหนก็คือจะต้องมีผ้าโฮล
ค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีกรรมที่มันละเอียดอ่อนมากก็คือพิธีกรรมการแต่งงานแบบโบราณใช่ไหมคะน้องเมย์
ใช่ค่ะ
ซึ่ง พิธีกรรมแบบโบราณของเขมรเรานี่ก็ค่อนข้างจะมีพิธีรีตรองนิดนึงเนาะเพราะว่าจะเป็นพิธีกรรมที่ละเอียดอ่อนมาก
ใช่ค่ะ
ส่วน
มีบายศรี
ใช่มีบายศรีเสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีกรรมที่แตกต่างจากภาคอื่นซึ่งเป็นที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนที่สนใจเรียนรู้แล้วก็เข้ามาดูเกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณีของชาวเขมรเราจังหวัดสุรินทร์เราก็เรียนเชิญที่นี่ได้เลยนะคะ ที่นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สามารถเล่าเรื่องราวทุกอย่างของคนสุรินทร์แล้วก็คนเผ่า ชุมชนเขมรสายสายสายเลือดเขมรเราเนี่ยได้อย่างดี เสร็จแล้วก็จะมีเอ่อ
ค่ะ นี่ค่ะเป็นลายผ้าไหมค่ะ
ใช่ แล้วก็จะมีลายผ้าไหมก็คือมีตั้งแต่ จิ้นกวายมัดหมี่หมี่ค้อโฮลสมอ อันลูซีม อันปรม แล้วก็หางกระรอก ละเคิง สคู พริกไทย ลูกแก้ว ซึ่งลายพวกนี้นะคะจะเป็นลายโบราณตั้งแต่แรกเลย โดยส่วนตัวน้องออยเองนี่คือคุณแม่เป็นคนที่ทำผ้าไหมอยู่แล้ว ลายโบราณพวกนี้ก็คือจะเห็นมาตั้งแต่ยังเด็กน้อยอยู่ แล้วก็มีความหลงใหลเกี่ยวกับผ้าไหมไทยเรามาก
เพราะว่ากว่าจะทอมาได้เป็นผืนนี้ใช้เวลานานมาก
ใช่ค่ะ ใช่ เสร็จแล้วก็จะมีประเพณีเกี่ยวกับชุดชุดพื้นเมืองใช่ไหมคะน้องเมย์ชุดพื้นเมืองเราก็จะสวยงามมาก
ๆใช่ค่ะชุดพื้นเมือง
เราจะประดับไปด้วยเครื่องเงินนะคะ
ใช่
เครื่องเงินแท้
ประคำ
ซึ่งจังหวัดสุรินทร์นี่ก็นอกจากผ้าไหมแล้วก็จะมีเครื่องเงินที่ขึ้นชื่อมาก ซึ่งเราทำยาวนานมากแล้วก็ขึ้นชื่อว่า
ชื่อ
เป็นชื่อเสียงของหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เสร็จแล้วก็พิธีกรรมเกี่ยวกับชุดชุดนี้ก็จะโดดเด่นมาก โดดเด่นตรงที่ว่า ศิลปะในการตกแต่งในการแต่งเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนภาคอื่นเพราะว่าของเรานี่คือจะเป็นผ้าไหม
ค่ะ
ผ้าไหมที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเป็นตัวไหมเลยเนาะน้อง
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีพิธีกรรมใช่
ใช่ มีการทอ
เสร็จแล้วก็ จะเป็นสีธรรมชาติซะมากกว่านะคะ เพราะว่าสีธรรมชาติเนี่ยเราจะเน้นเกี่ยวกับการรณรงค์เกี่ยวกับสีธรรมชาติ
ใช่
แล้วก็อนุรักษ์นะคะ อนุรักษ์สีธรรมชาติ อนุรักษ์เอ่อ เขาเรียกว่าอนุรักษ์แวดล้อม ซึ่งเราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมีพิธีแซนโดนตานะคะ พิธีแซนโดนตานี้ก็จะเป็นพิธีก็คือเอ่อ
เป็นประเพณี
ใช่ เป็นประเพณ
มายาวนaa นที่สืบทอดกันมาเรื่อยๆค่ะ
ีเวลา ใช่ เวลาที่เราทำนา น้องเมย์ทำนาเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
อ่า เก่งมาก
ลูกลูกชาวนาต้องทำนาเป็นค่ะ
ใช่ เสร็จแล้วนะคะ ตั้งแต่แรกเลยก็คือการทำนา เวลาเราทำนาเสร็จแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวก็จะมีการเรียกขวัญ เสร็จแล้วก็จะมีการเส้นโดนตา เส้นโดนตานี้ก็คือ
เป็นแบบบรรพบุรุษ
ใช่ เป็นการเอ่อเส้นไหว้บรรพบุรุษหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากเหมือนกันเพราะว่า
ใช่ค่ะแล้วก็มีความสำคัญกับ
ใช่ เพราะว่าเราจะทำกันทุกปีใช่ไหมคะ
ใช่
ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะพามาชม นี่เลย แล้วก็ ทางเขมรเราก็จะมีการละเล่น การละเล่นเรือเรือมันเรนะคะ
ใช่
เรือมันเรนี่ก็จะเป็นการละเล่นตั้ง
ใช้ เขาเรียกว่าใช้สากสากมากระทบกันค่ะ
ใช้สากใช่ใช้สากมากระทบกันเสร็จแล้วก็จะเป็นการ รำที่อ่อนช้อยมากเมย์รำเป็นไหมคะ
ใช่ เป็นค่ะ
รำเป็นแล้วก็ที่นี่ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีฉิ่งมีกลองนะคะแล้วก็มีซอ แล้วก็มีฉาบซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีแบบโบราณมากของชาวเขมรเรานะคะแล้วก็จะมีวัฒนธรรมในการละเล่นที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษซึ่งการเรือมอันเรเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นการเรือมที่ โดยส่วนตัวที่เท่าที่น้องออยรู้มานี่ก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าสืบทอดกันมาเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เราต้องรักษาและอนุรักษ์ไว้เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังได้รู้จักว่าการเรือมันเรเนี่ยมาจากไหนแล้วก็มาจากชนพื้นเผ่า
ค่ะ เขมรของเรานี่เอง่ค่ะ
ใช แล้วก็จะมีการ นี่เลยค่ะผ้าไหมเราผ้าไหมเราก็จะมีการทอผ้านะคะผ้าไหมก็จะเริ่มตั้งแต่ เส้นไหมนะคะเส้นไหม
ตัวแด้ ตัวดักแด้ที่จะอยู่
ใช่ตัวดักแด้ที่จะอยู่แล้วก็กว่าจะได้เส้นไหมมาขนาดนี้ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควร
ต้อง สาวทีละเส้นค่ะ เพื่อจะได้เป็นผืนหนึ่ง
ใช่เหมือนกับ เหมือนกับทางคุณป้าข้างนอกที่ท่านได้นั่งสาวไหมให้เราดูนะคะ
นี่ เนี่ยค่ะ สาวก็จะประมาณเส้นขนาดเนี้ยค่ะกว่าจะได้เป็นผืน
ใช่ ใช่เสร็จแล้วก็
ใช้เวลามาก ๆ
จะมีการมัดหมี่นะคะการมัดหมี่ เรามัดหมี่เสร็จแล้วเราก็จะมีการตวงพอตวงเสร็จแล้วเราก็จะมีการ ระเบยแล้วก็ทอ กี่ก็จะขึ้นขึ้นพอถึงเวลาที่เรามานั่งทอผ้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเหมือนที่อาจารย์ท่านนั่งนั่งทอผ้าอยู่แล้วก็จะได้ผ้าไหมผืนลายสวยๆซึ่งสุรินทร์ของเราเองนี่ก็คือผ้าไหมที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นผ้าโฮลใช่ไหมคะน้องเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะผ้าโฮล
ใช่ผ้าโฮลนี่จะเป็นผ้าพื้นเมืองประจำจังหวัดของเราไปไปแล้วนะคะสวยงามมากซึ่งเป็นเป็นเป็น ผืนที่อาจารย์กำลังทออยู่เป็นผ้าโฮลนะคะซึ่งเอ่อ เดี๋ยวเราจะพามาดู วิธีกรรมนิดนึง เดี๋ยวถามอาจารย์หน่อยอาจารย์คะอันนี้เป็นเป็นผ้าโฮลใช่ไหมคะผ้าโฮลธรรมชาติใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ผ้าโฮลธรรมชาตินะคะคือเราจะเน้นสีธรรมชาติไม่เน้นสีเคมีนะคะทางสุรินทร์เรานี้ทุกวันนี้จะรณรงค์เกี่ยวกับสีธรรมชาติก็จะมีอะไรคะอาจารย์เคลยใช่ไหมคะเคลยนี้
ค่ะ
ภาษาเขมรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ภาษาเขมรเคลยจะเป็นสีทองเหลืองใช่ไหมคะค่ะก็จะเป็นสีธรรมชาติแล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะนอกจากเคลย
มีครั่งค่ะสีแดง
คลั่งคลั่งเป็นสีแดงนะคะเราจะเน้นสีธรรมชาติเพื่ออนุรักษ์ไว้แล้วก็สีธรรมชาติจะทำให้ผ้าไหมนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อ๋อมัน มันสวยแบบโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของมันเลย
ค่ะ สีจะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็จะสด
และสีไม่ตกเลย
สีไม่ตกด้วยค่ะ อืม
ค่ะ จะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยค่ะเนื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือวิธีการทอผ้าโฮลนะคะ เป็นผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ
พอแบบทีละเส้นทีละกว่าจะได้มาค่ะมันลำบากมากๆเราต้องแบบสืบทอด
ค่ะ อ่า ใช่ เสร็จแล้วก็ ไม่มีอะไรจะฝากนะคะ
ประเพณีไว้
อยากจะฝากกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่สนใจมาเที่ยวที่จังหวัดสุรินทร์เราเราก็ขอแนะนำอำเภอขวาวศรีนรินทร์
ค่ะ ค่ะ อำเภอขวาวศรีนรินทร์ของเราค่ะ
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชมฝั่งทางนู้นนะคะ เครื่องเงินสัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้เวลาสักนิดนึงให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า
ลายลายการแกะ
ลาย ใช่ลายการแกะ
อะไรมันจะละเอียดมากๆค่ะ
มันจะละเอียดขนาดไหน ส่วนส่วนทางชนเชื้อสายเขมรก็ อยากให้คนที่อยากมาเที่ยวชมนะคะ ได้เข้ามาที่นี่เลยอำเภอขวาวศรีนรินทร์ส่วนน้องออยกับน้องเมย์ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็เรียนเชิญทุกๆคนที่สนใจนะคะ
ค่ะ
มาได้ที่อำเภอขวาวค่ะ
แวะมาได้ค่ะค่ะอำเภอขวาวของเราค่ะสวัสดีค่ะ